สวัสดี เอฟ ซี สู้ผู้สู้คนครับผม จิมา ตามแนวทางลาวพัฒนาปู่โคราช วันศุกร์ที่ ยี่สิบ มกราคม สองห้าหกห้า อันนี้คือลาวพัฒนาได้พี่น้องเด้อ มักกะตามบ่มักกะผ่านได้เนาะครับเนาะ อันนี้คือลาวพัฒนา มันเป็นรัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้อ วันที่ยี่สิบ มกราคม สองห้าหกหก ลาวพัฒนาปู่โคราช ของปู่โคราชนี่สิเป็นบนล่างเด้อพี่น้องเด้อ เป็นบนล่าง บนล่าง ลาวพัฒนาปู่โคราชจะเป็นบนล่าง บนล่างวิ่งลูด บนล่างวิ่งลูด บนล่างวิ่งลูดสี่เด้อพี่น้องเด้อ บนล่างวิ่งลูดสี่ครับผม สี่ตัวเดียว สามหก สี่หก ห้า หก สาม เจ็ด สี่เจ็ด ห้าเจ็ด สามแปด สี่แปด ห้า ห้าแปด เก้าคู่เก้าหางบนล่างเด้อพี่น้องเด้อบนล่าง มีเก้าคู่เก้าหาง ส่วนตัวเน้น บนล่างวิ่งลูดสี่ส่วนตัวเน้นก็เน้นติดสี่เด้อพี่น้องเด้อ ตัวเน้นก็สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด บนล่างวิ่งลูดสี่ สามหกสี่หกห้าหก สามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ด สามแปดสี่แปดห้าแปด ส่วนตัวเน้นก็เน้นติดสี่ก็คือสี่หกสี่เจ็ดสี่แปด สามคู่สามหางบนล่างเด้อพี่น้องเด้อบนล่างก็จะเริ่มกลับตัวน้ำเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ บนล่างกลับตัวด้วย วันศุกร์ที่ยี่สิบมกราคมสองห้าหกหก ลาวพัฒนาปู่โคราช ไปพิจารณาเบิ่งวิเคราะห์เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ชอบก็จัดขัดก็ผ่านอันนี้คือลาวพัฒนา พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอด้วยครับเด้อ อันนี้คือลาวพัฒนา ตัวเลขเป็นแค่แนวทางชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับ วันศุกร์ที่ยี่สิบมกราคมสองห้าหกห้า สองทุ่มครึ่งขอให้ท่านผู้ชมโชคดี ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพชรพารวยครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ